นพ หรือไอ้นพ <laughs> หรือพี่นพ
ไอ้นบนี่คือน่าจะสนิทมาก
หรือ สนิทมากฮะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็ชื่อจริงนะครับวิกรรอบแคว้นนะครับก็เป็นคนพื้นเพของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสังกัดค่ายอาสยามเป็นครั้งแรกนะครับตอนนั้นก็มีผลงานเพลงชื่อเพลงว่าสลันจุงเบย
สลันจึงเบยแล้วมีผลงานอีกหนึ่งเพลงที่ผมเห็นอยู่ในค่ายสยามด้วย
สลันจุงเบยครับ กวนโอยครับ
กวนโอ้ยเอ้ยเพลงนี้ผมร้องได้นะ
เพลงกวนโอย
สักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับจัดเลยครับ
โดนลิขสิทธิ์ไหมครับ
อย่าจองเยอะครับอย่าจองเยอะ
โอ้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 ยเขาหาว่าผมมันกวนโอ้ย
นี่แหละฮะ
โอ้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 ยเขาหาว่าผมมันกวนโอ้ยกวนโอ้ยนะกวนโอ้ยเขาหาว่าผมนะกวนโอ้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 ยเอาแค่นี้พอครับนี่ผมได้ไปเล่น
ถูกต้องครับ
MV ให้พี่นพหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
ชื่อเพลง
ขอลิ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 
ก็
ที่มาที่ไปครับใครเป็นคนแต่งและใครเป็นคนพาพี่นพเข้าสู่ค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ครับ
ในค่ายท็อปไลน์ครับก็จะมี
เพลงดนตรีกับพี่นพแล้วก็อาจารย์น้ำเย็นนะครับพร้อมกันเลยครับเอาผลงานเพลง โกนคาแมร์ละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครับไปเลย
ครับ
โบยบินจากท้องทุ่งนากว้างไปสู่ทางฝันที่เต้นกินรำกิน เอาเสียงเพลงทำนองของท้องถิ่นทำมาหากินโบยบินทุกค่ำคืน
เขาบอกว่าพี่นพไปเที่ยวแถวไอ้อ่างอบนวดทองทารินรถควีนอะไรแถวนั้นจริงไหมครับ
อ๋อวันนั้นใช่ไหมพี่น่ะไปตามหาเบิ้ล
ทำไม
แกน่ะขึ้นไป บนห้องแล้วทีนี้เนี่ย
แต่พี่ไม่ได้ไปเที่ยว
ติดต่อไม่ได้ก็เลยจะไปขึ้นไปตามบนห้องนั่นแหละแต่ทีนี้ก็คือติดต่อไม่ได้เลยต้องไปรอ จนเสร็จภารกิจลงมาโอ้โห
อ๋อสรุปพี่ไม่ได้ไปเที่ยวคือโปรดิวเซอร์พี่เบิ้ลไปเที่ยว
ไปรอไปหา โปรดิวเซอร์
อ๋อ
โอ้ยับเลยวันนั้นยับ